เห็นแล้ว
น่ะประมาณนี้ นั่นแหละ ที่ไปกันทุกปีนะครับ อันนี้กระตุกไหมครับเนี่ยมันไม่กระตุกใช่ไหมทุกคน กระตุกเปล่า ไม่กระตุกเนาะ อ้าวน้องหนุนถึงบ้านหรือ เฮียขออะไรแล้วได้สิขอไปแล้วแล้วก็ได้ไง ไม่กระตุกเนาะ ถึงบ้านแล้ว ผมกำลังคิดว่าทำไม เมื่อกี้ไลฟ์แล้วมันกระตุกมันเพราะอะไร มันเพราะอะไร เพราะหานอะไร ป้าตุนมาไหมไม่แน่ใจเลยไม่ได้ถามอ่ะ ไม่ได้ถามเลย เฮียหนูได้ค่าเวเมื่อวานแล้วถูกหวยใช่ไหม โอ้โห หนูโหน่งนี่เป็นคนหนึ่งที่มีดวงเรื่อง หวยนี่จริงๆเลยนะ คนอะไรจะถูกหวยกันได้ ตลอด เสียงฝนหรือเสียงพัดลม เสียงพัดลม ได้ยินเหรอ พัดลมมันไกลมากนะ พัดลมอยู่นู่นเลยนะ มันจะเวอร์ไปหรือเปล่าเสียงดังอะไรขนาดนั้น เฮียยังไม่ได้ยินเลย นึกออกไหม เมื่อกี้มีใครถามเลยเนี่ย มาเดินออกกำลังกายเปิดฟัง ด้วยค่ะ คุณนายสวัสดีค่ะคุณนาย พัดลมวัด ใช่พัดลมวัด เอามาจากวัดเนี่ยแหละ งานศพใครวะ งานศพแม่เฮีย หรือความจริงแล้วอ่ะเสียงอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เสียงพัดลมก็ได้นะที่พวกคุณได้ยิน อาจเป็นเสียงที่อาม่าต้องการสื่ออะไรหรือเปล่า ฮะ น้องเน็บไปไหนไปเสริมสวยค่ะ ไม่จริงนี่ที่บ้านนี่แทบไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลย ได้ยินชัดเจนได้ยินชัดเจนครับผมก็ว่าจะถามอยู่นึกว่าฝนตก คุณได้ยินเป็นเสียงอะไรล่ะ เป็นเสียงคนหรือเปล่า เป็นเสียงคนหรือเปล่า แต่ที่บ้านนี้แทบไม่ได้ยินเลยนะ คุณอย่าเวอร์นะ มาคุยกันต่อ ผมกำลังสงสัยคือผมอะซื้อโทรศัพท์ใหม่มานะครับ Samsung Fold 7ที่บอกว่ามันบางมากเนี่ยมันคือมันโคตรแบบ มันคือมันโคตรบางอะ ดูมันบางมาก แล้วพอผมไลฟ์เนี่ย มันก็ร้อนเว้ย ผมเลยงงว่า มันเพราะมันร้อนหรือเปล่ามันเลยกระตุก มันเลยกระตุกเพราะว่าเครื่องมันบางมันเลยร้อนง่ายหรือเปล่ามันไม่เหมาะกับการเอามาไลฟ์หรือเปล่า เพราะว่าตัวพัดลมระบายความร้อนก็น่าจะตัวเล็ก หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน มันอาจจะไม่อึดเท่าไอ้ตัวใหญ่ แต่เดี๋ยวก็จะเอาไอ้ตัวใหญ่ไป service ด้วย โอ้ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นไอ้ตัวใหญ่นี่ไม่กระตุกนะ ซัมซุงตัวอื่นก็ร้อนนะคะเฮีย อ๋อเหรอคะ ไม่แต่ของเฮียก็ใช้โฟลมาก่อนนะไอตัวพับพับอะ พับพับใช้พับมาตลอดชีพ สวัสดีครับแป้งพับมาตลอด จนมารุ่นเนี้ยบางจุดสุดเลยอะบางแบบบางไม่น่าเชื่อบางแบบบางจนไม่กล้าเปิดกลัวแม่งหักคามือ เรื่อง อีกหน่อยแม่งจะต้องบางกว่านี้อีกว่าวะ มันไม่น่าจะบางกว่านี้ได้แล้วอะ หนูว่าเครื่องที่เฮียเอาไปดำน้ำเครื่องนั้นน่ะดี เครื่องนั้นหรอ ทำไมอ่ะไม่นะปกติไอ้เครื่องนั้นเอาไว้กด sound effect ซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยเอามาใช้ไลฟ์เท่าไหร่นะหรือเปล่า บางเกินอาจจะทำให้ร้อนเร็วขึ้นมันร้อนเร็วขึ้นเลยแหละผมสัมผัสได้ มีความรู้สึกเลยว่าแบบ มันร้อนเร็วอะ แต่ไอตัวเก่าที่ผมใช้อ่ะก็ร้อน ร้อนจัดแบบ ร้อนเหมือนจะระเบิดก็มีเหมือนกันบางครั้ง เลิกเรียนหรือยัง เนี่ยเดี๋ยวผมกางให้ดู พอกางมาแล้วมันบางแบบ ดูแม่งบางดูความบางของแม่ง บางเกินน่ะ บางแบบไม่รู้จะไม่บางกว่าสายไฟอ่ะเดี๋ยวอ่ะ บางกว่าสายไฟเนี่ย สายชาร์จตัวสับแม่งหนากว่า ฟองนมบอกให้เอาไปคืน เอาไปคืนทำไมยะฉันชอบมัน ฉันรักเขา เฮียไม่ลองใช้ iPhone ดูบ้าง เฮียใช้ iPhone มาตลอดสมัยก่อนน่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันทำอะไรได้ไม่เยอะ แล้วก็มันไม่พัฒนา มันไม่ค่อยพัฒนารู้สึกงี้นะ คือดูดิ มันทำจนมันกลายเป็นจอใหญ่เป็นเริ่มแบบ ไปแล้วอ่ะ iPhone ยังไม่ทำอีก ทำไมไม่ทำอ่ะ เขาทำมา 4-5 ปีแล้ว iPhone ยังทำเหมือนเดิมอยู่พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร ถึงไม่ทำในเมื่อก็ทำได้ หรือทำไม่ได้ หนูไม่เชื่อเฮียแล้วค่ะหนูหมดไปเยอะแล้วค่ะเรื่องหวย อะไรวะน้องรัก ฮะ พรุ่งนี้ยังมี เคยได้ยินไหมท้อได้แต่อย่าถอย ท้อเท่านั้นที่มีไว้ให้ลิงถือ คนเรามีพรุ่งนี้เสมอ เรือเล็กควรออกจากฝั่ง น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ นะ เข้าใจใช่ไหม แฮ่ มีความรู้สึกอยากกินอะไรสักอย่าง ถูกงวดเดียวที่เหลือโดนแดก เอาบอกแล้วดีกว่าไม่ถูกเลย อยากหาขนมอะไรลอยๆกิน ไม่มีเลยว่ะ ยังมีงวดหน้าใช่ยังมีงวดหน้าเสมอ ยังมีงวดหน้าเสมอนะ ทุกคน ไปหาของกินก่อน อะไรอ่ะ มีอะไรให้กรูกินบ้าง ช็อกโกแลตแล้วกัน ไม่มีใครอยู่บ้านเลย เดี๋ยวเรารอคนกลับมาบ้านแล้วเราค่อยกลับมาไลฟ์ใหม่ดีกว่า ได้ไหม ได้ไหม อยู่คนเดียวมันเหงา เฮีย ใช่รู้อีกรู้ได้ไงเฮียหนีไปนอนอ่ะ บรรยากาศโคตรน่านอน สวัสดีครับคุณสุรัตน์ คนเดียวที่ไหนพวกหนูก็อยู่ด้วย เฮียตอบหนูก่อน ก็น้องหนุนชอบชมเฮียก็ไม่รู้จะตอบยังไงไงเฮียไม่ค่อยชอบชมตัวเอง ดูหน้าเฮียเหมือนง่วงนอนจริง คือแบบ ต้องไป refresh ร่างกายสักหน่อยคือเข้าใจไหมว่าแบบ เวลาแบบที่เรา อยู่บ้านเนี่ย แก้วเนี่ย นี่ใส่น้ำเปล่านะ เวลาจะไลฟ์ก็กินแก้วนี้ไม่ได้เพราะ TikTok มันจะจับว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
น้ำพริกกะปิ
น่ารำคาญ จะดูดไอคอสก็ไม่ได้ดูดบุหรี่ก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ คือแบบยุ่งกับเฮียตลอดอาก้าไปไหนอ่ะ
ได้อยู่ที่รถกอล์ฟอ่ะ
อ๋อลงกอล์ฟ
เขาจะเอาโค้ก
อ๋อเขาแวะมาเติมน้ำอัดลมเหรอ อยู่นี่
ไปที่ปกประมาณถ้าไปรถเขาก็รถกด
เฮ้ย ทำไรวะ ทำไร
รอกิ่งกับพี่เล็ก
ไปไหนอ่ะ โอ้โหทำไมรองเท้าแตะกูมันเน่าอย่างนี้วะ
ลารื่น
ลาขึ้นเย้ย ซื้อใหม่ดีกว่า
เฮ้ยถ้าระวังอีก
ไปไหนน้องน้องไปไหนน้องชาย น้องชายโอ้โหโหนเป็นรถเมล์เลย โหนเป็นรถสองแถวเลยน้องโอ้โหโอ้โหแต่เวลาพี่เขาขับหนูห้ามโหนแบบนี้นะลูก รู้เปล่านั่งดีๆนะลูก เยี่ยม See you bye ทำหน้านิ่งทำไมไอ้น้องเอ้ย
อิ่มช้า
ต้องแวะทำตัวก็เจออีก แต่ฉันจะเติมน้ำ
เติมน้ำแล้วไปเอาโอ่งนกทางนั้น
ก็รองเท้าอยู่ทาง
ก็เดินเข้าไปทางนู้น
เอ้า อยากตื่นไหม เอาแก้มนะ
เหม็นขี้เต่ามากเลยอ่ะทุกคนช่วยเอาน้ำมาฉีดขี้มันที
ตอนนี้เต่า
อะไรคือเหมือนเฮียมาก อะไรคะน้องนม สาวๆเอา พี่ปูเอาน้ำไปฉีดขี้เต่าหน่อยแบบเหม็นเหม็นคลุ้งเลยอะ แทบอ้วกเลยอ้วกแทบแตก เอาสายยางไปฉีดขี้เต่าให้หน่อยลูก เอ็งลืมล้างรถเฮียด้วยนี่ว่า
เราต้องกลับมา
อ๋อเพิ่งกลับมาเมื่อเช้าใช่ไหม ล้างเลยไหมล่ะ ให้ผมขยับรถให้คุณเลยไหมล่ะ เอานะโอเค จัดไป ขี้เต่าเฮียนะคะใช่อยู่ตรงช็อกโกแลตเฮียนี่แหละ ทำไมอ่ะ ไว้ ไม่ใช่ละคนละเรื่อง เดี๋ยวกันคุณรอกัน ให้น้องเขา ราดขี้เต่าเดี๋ยวพาไปดูก็ได้ขี้เต่า อ่ะเรารองเท้าเน่าๆของผมไปไหนเนี่ยอ๋อไอปูใส่ไปแน่ ไอปูผู้ขโมยรองเท้า Wi-Fi แม่งมาถึงหรือเปล่าเหอะ กระติกน้ำ คุณปูก็ล้างไปเลยนะจริงๆก็ไม่เลอะอะไรล้างง่าย โคตรเหม็นเลยขี้เต่า กรูจะบ้าตาย เห็นเต่าไหมทุกคน เหม็นมาก ไม่ล้างคันสีขาวด้วยเหรอคะเฮีย คันสีขาวไหนวะ อ๋อรถตู้เหรอรถตู้เป็นหน้าที่ของลุงนิด หน้าที่ใครหน้าที่มันจ้า สวัสดีจ้าน้องปลาย แน่ พอเราจะ ลงไลฟ์ก็ ชอบมีคนมาดูเพิ่มนะ ไม่รู้เป็นโรคอะไรกัน นะ เวลาแบบตั้งใจจะมาไลฟ์ก็คนดูไม่ค่อยมากัน ผมเราไม่ค่อยเข้าใจจริงๆชีวิตพวกคุณอะ สวัสดีคิด สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีคุณสนิชาคุณส้มคุณปุ๋ยคุณปริชาติ มาใหม่ค่ะ มาใหม่กันหมด อ๋ออันนี้เหรอรถคันนี้ซื้อมาทำคอนเทนต์ครับคันนี้ เพิ่งซื้อมา ถ่ายทำคอนเทนต์ซะหน่อย เขาเพิ่งเลิกงานกันค่ะเฮียเอาละค่ะ เลิกงานมากูเริ่มง่วงแล้วเนี่ย ใช่ไหม พวกคุณชอบมาตอนผมง่วงนอนเนี่ย คุณมินนี่บอกเฮียจัดซุปเปอร์คาร์สักคัน คุณ อยากดูรถต้องไปดูเรนในรายการ What the Fast นะครับอันนี้คนละรายการกันนะครับ มานั่งรีวิวรถน่าจะไม่ใช่นะครับคุณ ถาพิสิทธิ์ ใช่ปะวะ น้องเนฟเปิดเทอมแล้วเหรอคะเปิดแล้วครับ ฟองนมถามว่าอาบน้ำยัง ใครจะไม่อาบ รถตู้ไปไหนรถตู้อยู่หน้าบ้านนี่จ๊ะ หนูดูเฮียก่อนค่อยไปนอน ดูไลฟ์เฮียด้วยเดินทางกลับบ้านด้วยคุณส้มโอเคเดินทางดีๆนะครับ เฮียต้องจัดรถไฟฟ้าสักคัน ตอนแรก ผมเล่น TikTok แล้วช่วงนี้จะมี แท้ง300โปรโมทไม่ใช่โปรโมทหรอกคนใช้เยอะมากคนซื้อเยอะมาก แท้ง300แล้วเขาเอาไปแต่งเป็นอะไรอะเป็นรถเบนซ์กันอะ เราก็ดูปุ๊บโอ้โห มันแต่งได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ แบบมันแต่งมาซะเหมือนเปียบเลย นะ แท้งนี่คันละประมาณ1 ล้านบาท เอาไปแต่งเป็นเบนซ์ G-Class คันละ30 กว่าล้านได้ ด้วยงบประมาณเพียงแสนกว่าบาทเท่านั้น จะแปลงร่างจาก แท้ง300กลายเป็นเบนซ์บาบัส G-Class ในทันที ผมก็นั่งดูไปเลยว่าเฮ้ยโอ้โหมัน แต่งแบบได้แนบเนียนจริงสวยดีน่าใช้ วันรุ่งขึ้นผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ ที่บริษัทที่เขาเป็น Authorized Dealer ของบาบัส ไปเจอแบบพวก G-Class บาบัสแบบแท้ๆ30 ล้าน48 ล้านบ้าง เลยมีความรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ย ถ้ามึงไปแต่งเป็นเหมือนของเขาแล้วไปเจอของจริงที่แม่งยังไงวะ นึกออกปะเพราะของแต่งของบาบัสนี่แพงชิบหาย แค่เปลี่ยนเบาะเปลี่ยนสีภายในแม่ง2 ล้าน ล้อได้สักล้านหนึ่ง แค่เลือกสีอะเลือกสีรถอะ ค่าเลือกสีเปลี่ยนสี2 ล้าน นะครับกูก็เลย โอ้เจ้าช่วย ถ้าคนซื้อแท้งขับแบบเป็นแท้งดีกว่า ผมว่านะ ไม่งั้นไปเจอ จีของแท้มีเขินแน่ ตลกมากวันก่อนไปรายการคุยแทบโชว์แล้วก็เขาก็ให้ภาพใหญ่ๆที่มาโดยที่ผมเป็นคนเลือก พอเขาเปิดภาพมาปุ๊บไทก้าแม่งถามป้าทำไมป้าต้องทำอย่างนี้กับก้าด้วยทำไมป้าเลือกก้าหน้าตาแบบนี้ เนี่ย ทำไมป้าไม่เลือกก้าตอนก้าทำหน้าดีๆอ่ะ ไม่รู้สำหรับเราเรามองว่าแบบนี้มันธรรมชาติน่ารักดี เฮียออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งกี่วัน ถามว่าเดือนหนึ่งออกกี่วันดีกว่าครับ ไม่ได้ออกเลยอ่ะช่วงนี้ ไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับคุณ Little Sugar Home ผมว่าจะให้ชาวสวนมาช่วยกันตัดต้นไม้ที่บ้านก่อนนะ ตอนนี้ต้นไม้ในบ้านเหมือนป่าเลย โอ้กำลังหิวน้ำพอดี ขอบคุณครับน้องออมขอบคุณที่ส่งกาแฟมาให้กิน กาแฟที่บ้านหมดพอดีเลยขอบคุณมากเลยครับ เมื่อคืนบอกออกทุกวันนะคะ เฮียก็พูดไปเรื่อยอะไรบางเรื่องก็โม้บางเรื่องก็มั่ว อย่ามาหาความจริงจากในไลฟ์นี้เลย กล้ามฟีบไหมครับฟีบสิครับผมฟีบจนแบบเป็นปาริโอแล้วตอนนี้ แต่ว่า กล้ามมันไม่ได้หายนะครับ มันใช้คำว่าฟีบอะถูกละ มันเหมือนลูกโป่งที่มันยังไม่ถูกสูบลม เวลากล้ามเนื้อมันไม่ใช้มันจะฟีบ แต่มันไม่หายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ออกกำลังกายเดี๋ยวว่าจะเริ่มพองขึ้นมาเหมือนลูกโป่ง ไอ้กลับมาแล้วเหรอ นะครับได้รับเวแล้วเหรอครับน้องรักขอบคุณมากครับบ้านเฮียอยู่ใกล้มอกรุงเทพไหมครับไม่ใกล้เท่าไหร่ แต่ก็ใกล้กว่าบ้านน้องเนบนะ จากบ้านเนบไปโรงเรียนน่าจะไกลกว่าบ้านเฮียไปโรงเรียน
พ่อโค้กอ่ะโอ้โหแป้นติดเติม
เด็กๆกลับมาแล้วไปละผมไปนอนก่อนดีกว่าเดี๋ยวกลับมาใหม่ ไปนอนก่อน เนปจูนเรียนสาขา broadcasting จ้ะ ไปก่อนนะจ๊ะ